สวัสดีครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องเล่าจากปากนักศึกษาท่านหนึ่ง ตอนนี้ได้จบการศึกษาไปนานพอสมควรแล้ว แต่ก็ยังอยากแชร์ประสบการณ์ เรื่องที่ตนได้ประสบพบเจอผี ให้เพื่อนๆได้รับฟังกันครับ ยังไงฝากกดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆของคนกลัวผีด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ ผมเป็นนักศึกษามหาลัยแห่งหนึ่งในจังหวัดอุทัยธานี ตอนนี้ใกล้จบการศึกษาแล้วครับ แต่ก็ต้องแก้กิจกรรมทั้งหมดที่มหาลัยบังคับก่อน จึงจะมีสิทธิ์ทำเรื่องจบการศึกษา วันหนึ่ง ในช่วงเดือนกรกฎาคม มหาลัยเปิดให้นักศึกษาสามารถแก้กิจกรรมได้ โดยต้องไปทำกิจกรรมอาสาพัฒนาโรงเรียนวัดแห่งหนึ่งในจังหวัด ตอนนั้นผมจำได้ว่าผมเป็นนักศึกษาคนแรกที่ลงชื่ออาสาสมัครในครั้งนั้น หลังจากนั้นหนึ่งอาทิตย์ กำหนดการก็ส่งมาให้ผม และผมมีเวลาเตรียมตัวแค่สองวันเท่านั้นก่อนเดินทาง ตารางทำกิจกรรมจิตอาสาในครั้งนี้ ระบุไว้ชัดเจนเป็นตัวหนังสือสีแดงว่า ให้ทำการพักที่บ้านพักในโรงเรียนเท่านั้น บ้านพักที่ว่าผมก็ไม่รู้หรอกครับว่าเป็นบ้านแบบไหน ถึงวันเดินทาง ทุกคนที่ลงชื่อทำกิจกรรมจิตอาสาต้องมารอรถที่มหาวิทยาลัย เวลาออกเดินทางคือ เก้านาฬิกาสามสิบนาที ผมไปถึงที่รอรถเป็นคนแรก แต่ก็เกือบจะ เก้านาฬิกายี่สิบนาทีอยู่แล้ว มองดูก็ยังไม่เห็นมีใครมา ผมเปิดกำหนดการดูอีกครั้ง ก็วันนี้นี่นา ทำไมไม่เห็นมีคนมาเลย ผมได้แต่ยืนสงสัยอยู่คนเดียว หลังจากนั้นไม่นานก็มีรถกระบะเก่าๆมาจอดด้านหน้าผม คนขับรถเป็นคุณลุงสูงวัย ประมาณห้าสิบกว่าๆเห็นจะได้ ลุงกวักมือให้ผมขึ้นรถ ผมจึงตอบไปว่า รอคนอื่นก่อนไหมครับ ยังไม่เห็นมีใครมาเลย ลุงแกตอบกลับมาว่า กิจกรรมนี้มีแค่หกคนเท่านั้นไอ้หนุ่ม ถอนตัวไปแล้วสาม ตอนนี้เหลือแค่สาม อีกสองคนเขารออยู่หน้าหอพักทางด้านหน้ามหาวิทยาลัยโน่น ลุงก็เลยวนมารับเองก่อน ผมเดินขึ้นรถไปกับลุงแบบงงๆ ว่ากิจกรรมนี้ทำไมถึงมีคนลงน้อยจัง แต่ก็ไม่เป็นไร อย่างน้อยก็มีเพื่อนอีกสองคน ไปแค่สองวันก็กลับแล้ว นั่งคิดอะไรเพลินๆ ลุงแกก็จอดรถให้นักศึกษาอีกสองคนขึ้น แล้วก็ออกรถมุ่งหน้าไปที่หมายทันที ผมนั่งรถกระบะเก่าๆไม่มีแอร์ เพื่อนอีกสองคนนั่งหลังกระบะ เดินทางไปไกลแค่ไหนก็ไม่รู้ จากเช้าก็เที่ยง จากเที่ยงก็บ่ายคล้อย ตอนนี้รถวิ่งเข้าสู่ทางลูกรังสีแดง ฝุ่นฟุ้งมองทางข้างหลังแทบไม่เห็น ต้นไม้ข้างทางก็รกครึ้ม มองไปเป็นป่าสุดลูกหูลูกตา มองดูมือถืออีกครั้ง คลื่นสัญญาณตอนนี้แทบไม่มีเลยสักขีดเดียว สิ่งบันเทิงใจในตอนนี้มีเพียงแค่เสียงเพลงในรถเก่าๆของลุงเพียงอย่างเดียว ผมนั่งเหม่อมองดูข้างทางไปเรื่อยๆ รถของลุงจอดลงอีกครั้ง หลังจากวิ่งมาในระยะทางที่ไกลมากๆ ลุงหันมายิ้มกับผมแล้วบอกว่า อ้าว ถึงแล้วไอ้หนุ่ม ผมถามลุงกลับไปว่า ที่นี่ที่ไหนครับลุง ลุงแกตอบว่า วัดป่า อ้าว แล้วโรงเรียนที่ผมจะมาทำจิตอาสาอยู่ตรงไหนล่ะลุง โรงเรียนมันก็อยู่ห่างจากหลังวัดไปหน่อยเดียวเอง แต่รถต้องจอดแล้วล่ะ เพราะลุงต้องรับพระไปกิจนิมนต์เย็นนี้ต่อ พวกเองเดินไปหาศิษย์วัดตรงโน้นน่ะ ให้มันพาไปที่พักนะ ลุงจัดไว้ให้หมดแล้วแหละ เข้าพักได้เลย พรุ่งนี้จะได้เริ่มงาน ลุงไปแล้วนะ ผมมองหน้ากับเพื่อนที่มาด้วยอีกสองคนแบบงงๆ แล้วก็มีคนหนึ่งพูดขึ้นมาว่า สวัสดีครับ ผมอยู่ปีสอง ชื่อนัทนะครับ เพื่อนผมอีกคนมันชื่อดิวครับ แล้วพี่ล่ะครับ ชื่ออะไร อ๋อ พี่ชื่อวินครับ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะ เออ แล้วพี่ขอถามหน่อย ทำไมกิจกรรมอาสานี้คนลงน้อยจัง นัทก็ตอบขึ้นมาว่า อ๋อ พื้นที่ที่นี่มันไกลครับ แล้วก็ยากลำบากด้วย ส่วนคนที่ถอนตัวไปก็หาข้อมูลในอินเทอร์เน็ต คงจะเห็นว่าลำบาก จึงถอนตัวไปกันหมดนะครับ ส่วนพวกผมแค่อยากมาแก้กิจกรรมให้มันจบๆไปอ่ะพี่ หลังจากแนะนำตัวเสร็จทั้งสามก็เดินไปหาเด็กวัดตามที่ลุงบอก เด็กวัดก็พาเข้าไปที่พัก นี่ครับน้องๆ ที่พักที่เตรียมไว้ บ้านพักครูหลังแรก แต่บอกไว้ก่อนนะ หลังสี่ทุ่มไฟฟ้าจะไม่มีนะ วัดนี้ปั่นไฟใช้เอง เปิดไฟตลอดทั้งวันมันไม่ไหว ทั้งสามพยักหน้า พอเด็กวัดเดินลับหายไป น้องปีสองทั้งคู่ก็เดินขึ้นบ้านไปก่อน เหลือแค่ผมคนเดียวที่ยืนมองดูบ้านพักที่ต้องอยู่อาศัยในคืนนี้ บ้านพักหลังนี้น่าจะเป็นบ้านพักครูเก่า ดูจากสภาพไม่น่ามีใครอยู่อาศัยมาหลายสิบปี ส่วนห้องน้ำเหมือนจะเป็นสิ่งเดียวที่ทาสีให้ดูใหม่ บ้านพักครูสมัยก่อนก็อย่างที่หลายคนทราบแหละครับ เป็นบ้านไม้สองชั้น ชั้นล่างใต้ถุนสูง มีห้องน้ำอยู่ชั้นล่าง ส่วนชั้นบนเป็นห้องแยก มีสองห้อง หากจะต้องเข้าห้องน้ำก็ต้องลงมาเข้าชั้นล่างเท่านั้น ไฟทางบ้านตอนนี้ที่ผมลากกระเป๋าเข้าไป มีแค่ชั้นบนดวงเดียวเท่านั้น ส่วนชั้นล่างผมเห็นมีเทียนไขวางอยู่ ก็ไม่ต้องสงสัยแหละครับ ว่าเทียนไขมีไว้ทำอะไร ผมเหยียบบันไดขั้นแรก แต่ละขั้นรู้สึกว่าไม่ควรเดินลงน้ำหนักตัวมาก เพราะดูเปราะบางจะหักไม่หักแล ขึ้นไปถึงชั้นบน เจอน้องๆจะเตรียมของเตรียมที่นอนตัวเองอยู่ ทั้งคู่บอกให้ผมไปนอนอีกห้องที่อยู่ตรงกันข้าม แต่มีประตูชนกัน เว้นที่ว่างด้วยบันไดลงไปชั้นล่าง หลังจากที่เตรียมที่นอนเรียบร้อย ผมเดินไปชวนน้องๆ ลงไปเดินเล่นดูรอบๆ ทั้งคู่บอกให้ผมลงไปก่อน เดี๋ยวจะตามลงไป ผมเดินลงบันไดมา สายตาก็ไปสะดุดอยู่กับเสาต้นหนึ่ง เพราะว่ามันมียันสีแดงแปะ พร้อมสายสิญจน์พันอยู่ ผมเดินเข้าไปดูใกล้ๆ ก็พบว่ามันถูกแปะใหม่ๆหมาดๆเมื่อไม่กี่วันนี้เอง แต่ผมก็ไม่ได้ติดใจอะไร เพราะสภาพพื้นที่โดยรอบ ก็คงดีแล้วแหละที่แปะมันเอาไว้ บ้านพักที่ผมอยู่เป็นบ้านพักหลังแรก แต่ทั้งหมดมีสามหลัง หลังอื่นๆ มองดูแล้วคงจะปล่อยให้ทิ้งร้างมานานมากๆ ต้นไม้ ตะไคร่น้ำ สภาพผุพังแบบสุดๆ มองไปสุดทาง ก็เห็นเป็นอาคารเรียน เป็นอาคารไม้ใต้ถุนเตี้ย ยาวไปจนถึงแท้งน้ำด้านหลัง ผมเดินสำรวจไปเรื่อยๆ จนมาถึงบันไดขึ้นอาคารเรียน ผมก้าวขาขึ้นไปได้แค่ขั้นเดียว ประตูตรงหน้า ซึ่งเขียนว่าห้องพักครู ก็เปิดอ้าออกสุดแรง เสียงดังปัง ผมสะดุ้งสุดตัว แทบจะวิ่งสติแตก แต่ก็ข่มใจไว้ได้ทัน ผมชำเลืองสายตาดูในห้องนั้น ก็เห็นมีเงาคนสะท้อนอยู่กับผนังห้อง คล้ายกำลังวุ่นอยู่กับการหาของ ท่าทางก้มๆเงยๆ ผมเดินเข้าไปดูใกล้ๆ จับบานประตูอ้าออก แต่ก็ต้องแปลกใจมาก ห้องนี้เป็นห้องว่างเปล่า มีแค่กองเอกสารต่างๆมากมาย ที่วางกองอยู่กับพื้นเท่านั้น ผมยืนนิ่งตัวแข็งทำอะไรไม่ถูก คิดไปต่างๆนานา ว่าไอ้ที่ผมเห็นเป็นเงาเมื่อกี้มันคืออะไร หรือผมตาฝาดไป แต่มันก็ไม่ใช่แค่แวบเดียวแล้วหายไป ผมเห็นมันอยู่อย่างนั้นนานเกือบหนึ่งนาทีได้ เงาที่ปรากฏให้ผมเห็น มันคืออะไรกันแน่ ผมยืนครุ่นคิดอยู่สักพัก พอผมได้สติ ผมรีบปิดประตูไว้เหมือนเดิม หันหลังกลับไปที่บ้านพักทันที น้องสองคนเดินลงมาเจอผม ก็รีบถามว่าจะรีบเดินไปไหน แล้วพี่เดินเล่นเสร็จแล้วหรอ ผมจึงบอกไปว่า ผมเดินรอบแล้ว พวกเองไปดูกันบ้างเถอะ ตกค่ำวันนั้น หลวงพ่อได้เรียกพวกผมไปพบ พร้อมกับครูท่านหนึ่งที่เคยสอนอยู่โรงเรียนแห่งนี้ หลวงพ่อก็ถามเรื่องการเป็นอยู่ว่าเป็นยังไงบ้าง และก็จัดอาหารการกินให้ หลวงพ่อพูดคุยเสร็จ ท่านก็ขอตัวไปสวดมนต์จำวัด ในขณะที่กินข้าว ครูท่านที่นั่งอยู่กับหลวงพ่อก็เดินมาแจ้งว่าพรุ่งนี้จะทำอะไร ครูบอกว่าโรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนร้าง ไม่มีเด็กเรียนแล้ว จึงยุบไปรวมกับโรงเรียนอื่นในหมู่บ้าน แต่อาคารเรียนเหล่านี้ยังดีอยู่ หลวงพ่อจึงอยากให้จัดทำเป็นห้องสมุดประชาชน ให้ชาวบ้านมาใช้งานได้ หลังจากที่ครูพูดเสร็จ ผมก็อุทานขึ้นมาทันทีว่า อ้าว โรงเรียนร้างเหรอครับ ครูท่านนั้นก็ถามว่าทำไมเหรอ ผมไม่ได้ตอบอะไร ก็แค่ยิ้มยิ้มไป หลังจากพูดคุยแจ้งงานพรุ่งนี้เสร็จ แล้วก็กินข้าวเรียบร้อย ผมและน้องอีกสองคนก็ขอตัวกลับ ในขณะที่เดินตรงไปบ้านพัก เด็กวัดที่นั่งอยู่โต๊ะหินอ่อน ก็พูดลอยๆขึ้นมาว่า คืนนี้อย่าไปทักอะไรสุ่มสี่สุ่มห้านะ เดี๋ยวจะเจอดี ผมเดินลังท้าย น้องสองคนที่เดินนำหน้าก็คงจะไม่ได้ยิน มีแค่ผมที่ได้ยินเด็กวัดคนนั้นพูด ผมเดินทำเป็นไม่สนใจ กลับเข้าที่พัก และรีบลงไปอาบน้ำทันที ตอนนี้เกือบจะสองทุ่มครึ่งแล้ว พรุ่งนี้ต้องรีบตื่นแต่เช้า ผมลงไปอาบน้ำเป็นคนแรก ตอนนี้ลงบันไดมาห้องน้ำมืดมากๆ มองหาเทียนไขที่วางอยู่พร้อมไฟแช็ก กว่าจะหาเจอก็พักใหญ่ๆ จนน้องสองคนลงมาดูและถามว่า พี่ทำอะไรนานจัง พี่กำลังหาเทียนไขอยู่ข้างล่าง เพราะว่าข้างล่างมันไม่มีไฟ ผมตอบกลับไป พอจุดเทียนเสร็จ ผมก็รีบเข้าไปอาบน้ำ น้องสองคนก็เดินกลับขึ้นบ้านไป ผมอาบน้ำไปได้สักพัก ก็ได้ยินเสียงคนเดินไปเดินมาหน้าห้องน้ำ ผมคิดว่าเป็นน้องสองคนนั้นจึงไม่ได้คิดอะไร อาบน้ำต่อไปจนเสร็จ ตอนที่กำลังแต่งตัวนุ่งผ้า จู่ๆก็มีเสียงเคาะประตูเบาๆ ก๊อกก๊อก ก๊อกก๊อก ด้วยความเป็นคนปากไว ผมก็เลยพูดไปว่า มีคนครับ รอแป๊บนึง ผมรีบปลดกลอนประตูให้คนข้างนอกเข้าต่อ แต่ทว่าพอเปิดประตูกลับไม่เห็นมีใครซะอย่างนั้น ผมรีบเดินขึ้นไปชั้นบน ไปถามน้องๆสองคนว่า ใครมาเคาะประตูห้องน้ำเมื่อกี้ น้องทั้งสองคนส่ายหน้า ผมก็เลยเข้าไปในห้องนอน แต่ในใจผมก็คิดว่า ไอ้สองคนนี้ต้องแกล้งเราอยู่แน่ๆ หลังจากไฟดับช่วงประมาณสี่ทุ่มสิบสองนาที ผมกำลังจะเข้านอน จู่ๆ เสียงน้ำในห้องน้ำก็ดังเหมือนมีคนกำลังอาบอยู่ ทั้งๆที่น้องสองคนก็อาบเสร็จกันหมดแล้ว ผมมองผ่านช่องกระดานลงไปดูใต้ถุนบ้าน เห็นแสงเทียนสว่างอยู่ในห้องน้ำ ผมรีบเดินไปที่ห้องน้องสองคนนอนอยู่ทันที แต่ก็กลหลับสนิททั้งคู่ ผมตัดสินใจเดินลงไปข้างล่าง เพราะอาจมีคนมาขอใช้ห้องน้ำที่นี่ก็ได้ แต่พอลงไปดู ก็ไม่เห็นมีอะไร มีแต่ความมืดที่ปกคลุมพื้นที่แถวนี้ จนมองอะไรแทบไม่เห็น ตอนที่ผมหันหลังเดินขึ้นบ้าน หูผมก็แว่วได้ยินเสียงคน เสียงเหมือนพูดอยู่กับผม แต่ผมมองเท่าไหร่ก็มองไม่เห็นว่าคนพูดอยู่ตรงไหน เสียงนั้นถามว่า พวกมึงมาทำไม มันเป็นเสียงพูดซ้ำๆ อยู่หลายรอบ พวกมึงมาทำไม พวกมึงมาทำไม ผมจึงถามกลับไปว่า เสียงใครครับ ผมมาทำจิตอาสาไม่กี่วันผมก็กลับ แล้วคุณเป็นใคร เสียงนั้นหายไป พร้อมกับเสียงหัวเราะเบาๆในลำคอ ผมไม่แน่ใจว่ากำลังคุยกับอะไรอยู่ ขึ้นบันไดแต่ละก้าวตอนนั้น รู้สึกเย็นวาบวาบ ขาสั่นคล้ายจะก้าวขาไม่ออก คืนนั้น ผมพยายามข่มตาหลับอยู่หลายรอบ กว่าจะหลับตาลงได้ แต่ก็ต้องสะดุ้งตื่นกลางดึก เพราะมีคนเรียก ไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่ม ดังอยู่ใต้ถุนบ้าน ผมตื่นขึ้นมาด้วยความมึนงง จึงขานรับไปด้วยความลืมตัว แต่ก็สายไปแล้ว ผมขานรับกับอะไรก็ไม่รู้ที่อยู่ข้างนอกนั้น ทั้งที่เด็กวัดก็เตือนแล้วแท้ๆ ผมรู้สึกกลัวมากตอนนั้น ทำอะไรไม่ถูกเลย ผมพนมมือขึ้นสวดมนต์ บทต่างๆนานาเท่าที่จะทำได้ ผมสวดมนต์ในใจ แต่ตอนนี้เสียงสวดของใครก็ไม่รู้ ดังอยู่นอกหน้าต่างบ้านพักครูที่ผมนอนอยู่ตอนนี้ เสียงสวดปะปนกับเสียงลม ผมเพิ่งรู้ตอนนี้เองว่านี่หรอคือคำว่าผีหลอก ผมคว้าผ้าห่มรีบลุกไปเคาะห้องน้องสองคนนั้นอย่างดัง แต่ทว่าไม่มีใครตื่นมาเปิดประตูให้ผมเลยสักคนเดียว ผมในขณะที่เคาะห้องด้วยความกลัว ไอ้เสียงหัวเราะของบางอย่างที่อยู่ข้างนอกนั่นก็ดังขึ้น มันดังวกไปวนมา คล้ายว่ามันลอยหรือบินอยู่รอบๆบ้านยังไงอย่างนั้น ผมนอนคลุมโปงตัวแข็งทื่อ กลัวมันจะโผล่เข้ามาในห้องที่ผมนอนอยู่ ผมนั่งบ้าง นอนบ้าง ไม่รู้จะทำยังไงกับเสียงที่ได้ยินตอนนี้ จากเสียงหัวเราะ เป็นเสียงสวดมนต์ จากเสียงสวดมนต์ก็เป็นเสียงพูด เหมือนเสียงนั้นมันคุยกับผมอยู่ตลอดเวลา จนแล้วจนเล่า เวลาผ่านไปจนถึงตีสามกว่าๆ เสียงพระทำวัดเช้า ตอนนี้ผมใจชื้นขึ้นมาเป็นกอง เพราะเสียงผีห่าซาตานที่อยู่ข้างนอกนั้น มันเงียบหายไปแล้ว ผมวิ่งกระหืดกระหอบ ลงไปหาหลวงพ่อที่ศาลาวัด และก็เล่าทุกอย่างให้ท่านฟังทันที ท่านทำสีหน้าไม่สบายใจนัก แล้วก็พยักหน้าเล่าเรื่องราวของผีที่ผมพบเจอ ให้ฟังว่า โรงเรียนนี้เป็นโรงเรียนร้าง บ้านที่โยมอยู่เมื่อคืนก็เป็นบ้านพักครู เจ้าของเดิมเขาเป็นครูที่นี่นี่แหละโยม แล้วไปชอบผู้หญิง แต่ผู้หญิงเขามีแฟนอยู่แล้ว จึงโดนหักอกเสียใจมาก คิดสั้นผูกคอตาย ที่ที่เขาผูกคอตายก็ในห้องน้ำบ้านพักครูนั่นแหละ ก่อนตายเห็นเขียนจดหมายลาตายทิ้งไว้ในห้องพักครู ว่าเขาจะรอคนรักอยู่ที่นี่ไม่ไปไหน แต่ก็ไม่เคยเห็นมีวี่แววของคนรักเขาจะกลับมาหานะ แบบนี้เขาคงจะไปไหนไม่ได้ ต้องวนเวียนอยู่ที่นี่ ที่เขามาหลอกหลอนโยม คงแค่จะอยากให้กลัว ไม่มาอยู่ในที่ของเขา เอาเป็นว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้า มาทำบุญที่วัด แล้วก็กรวดน้ำให้เขาสักหน่อยนะโยม หลังจากวันที่ผมทำบุญกรวดน้ำให้เขา ผมก็ขออนุญาตหลวงพ่อเดินทางกลับทันที โดยมีลุงคนขับรถของวัด มาส่งถึงที่มหาวิทยาลัย ส่วนน้องๆสองคน พอได้ฟังเรื่องราวที่ผมเล่า ก็ขอตามกลับมาด้วยทันที เรื่องราวบางเรื่องอาจพิสูจน์ได้ บางเรื่องอาจจะหาข้อพิสูจน์ไม่ได้ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าไม่เป็นเรื่องจริงครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับฟังมาจนจบ ขอให้ทุกท่านฝันดี ราตรีสวัสดิ์ครับ